คุณผู้ชมคะกลับมาทางด้านกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ที่เผยข่าวดีตลาด UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เปิดรับมันสำปะหลังไทยค่ะ เป็นการประสบความสำเร็จของกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ของไทยที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องในการขยายตลาดสินค้ามันสำปะหลังของไทยสู่ตะวันออกกลาง โดยผู้ประกอบการรายใหญ่สนใจนำมันสำปะหลังของไทยไปใช้ในกระบวนการผลิตจริงในอุตสาหกรรมสัตว์และอุตสาหกรรมกระดาษ นางอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่าความสนใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังกระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้แทนภาครัฐและเอกชนไปขยายตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยณสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 19-21 พฤศจิกายน 2568 ตามนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลภายใต้การกำกับดูแลของนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในการเดินทางครั้งนี้คณะเดินทางได้เข้าพบและหารือกับผู้นำเข้าชั้นนำของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้แก่บริษัท อิฟโค Animal Nutrition บริษัทอันดาราและ อันเอ็นฟาร์มซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้ใช้อาหารสัตว์รายใหญ่ของประเทศค่ะทางนี้ทางกรมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการใช้มันสำปะหลังในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เข้าร่วมชี้แจงคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ของการใช้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบในสูตรอาหารสัตว์ส่งผลให้หลายบริษัทมีความสนใจที่จะนำเข้ามันสำปะหลังของไทยเพื่อทดลองใช้ในสูตรอาหารสัตว์โดยจะมีการเจรจาเพิ่มเติมในรายละเอียดของสินค้าและการซื้อขายกับผู้ส่งออกไทยต่อไปค่ะ นอกจากนี้คณะผู้แทนยังได้เข้าพบบริษัท อิตติฮัดเปเปอร์มิลหรือว่า IPM ผู้ผลิตกระดาษรายใหญ่ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่สนใจในการใช้แป้งมันสำปะหลังแปรรูปจากไทยในกระบวนการเคลือบกระดาษหรือว่า paper coating และบรรจุภัณฑ์จากมันสำปะหลังที่ย่อยสลายได้ซึ่งอยู่ระหว่างการหารือเพิ่มเติมเช่นกันค่ะทางนี้กรมการค้าระหว่างประเทศจะติดตามผลการเจรจาครั้งนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อขยายผลให้เกิดการนำเข้ามันสำปะหลังของไทยในปริมาณมากขึ้นโดยอาศัยจุดแข็งด้านคุณภาพมาตรฐานความเชี่ยวชาญในการผลิตและคุณค่าทางโภชนาการที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกซึ่งทำให้สินค้ามันสำปะหลังไทยสามารถตอบโจทย์ทั้งอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้อย่างมีศักยภาพค่ะ